ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการหารกิโลกรัมกรัมและก็ขีดนะครับ เอามาดูตัวอย่างที่หนึ่ง เจ็ดกิโลกรัมสี่ร้อยกรัมหารด้วยห้านะครับ อันดับแรกเราหารกิโลกรัมซะก่อน เจ็ดกิโลกรัมหารห้า ห้าแล้วได้เจ็ดห้าหนึ่งเป็นห้าเศษสองกิโลกรัม สองกิโลกรัมเศษ สองกิโลกรัมนี่เราต้องไปรวมกับกรัมทีนี้ เอาเศษกิโลกรัมไปรวมกับกรัม สองกิโลกรัมก็จะเท่ากับ สองร้อยกรัมเราต้องแปลงหน่วยกิโลกรัมมาเป็นกรัมซะก่อนให้เป็นหน่วยเดียวกันนะครับเป็นหน่วยเดียวกับกรัมก็คือสี่ร้อยกรัมนี่ สองกิโลกรัมก็คือสองร้อยกรัมบวก สี่ร้อยกรัมก็จะเท่ากับหกร้อยกรัม ทีนี้ก็เป็นหกร้อยกรัม หารด้วยห้าก็จะเท่ากับเห็นไหมนี่ ห้าหนึ่งเป็นห้าหกหารห้าได้หนึ่งนี่ห้าหนึ่งเป็นห้า หกลบห้าเหลือหนึ่งดึงศูนย์ลงมาเป็นสิบสองห้าเป็นสิบ อ่าดึงศูนย์ลงมาเป็นเศษ การดึงศูนย์ลงมาเป็นเศษการดึงลงมาเป็นเศษก็เติมศูนย์ข้างบนก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบกรัม ก็จะเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมกับอีกยี่สิบกรัมเพราะว่าหนึ่งร้อยกรัมก็จะเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งกิโลกรัมสิบขีด หนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม หนึ่งพัน กิโลกรัมเท่ากับหนึ่งตันหรือหนึ่งเมตริกตันอันนี้คือต้องจำให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะได้หนึ่งกิโลกรัมตัวนี้บวกด้วยหนึ่งกิโลกรัมคือหนึ่งร้อยกรัมตรงนี้ แล้วก็บวกอีกยี่สิบกรัมก็จะเป็น สองกิโลกรัม กับอีกยี่สิบกรัมนะครับ มาดูกันหารยาวในเนื้อหามันจะมีหารยาวอยู่นะครับก็คือหารด้วยเจ็ดหารหน่วยกิโลกรัมเจ็ดกิโลกรัมกับอีกสี่ร้อยกรัม ก็ดึงคำตอบมาเลยนะครับ เราต้องหาร การหารสั้นนี่ เราต้องหารยาวมันเป็นซะก่อนพอเป็นเราดึงคำตอบมาเลยวิธีคิดง่ายๆฮะ ดึงคำตอบมา เจ็ดหารห้าก็ได้หนึ่ง เศษเท่าไหร่เศษสองกิโลกรัมไปรวมกับสี่ร้อยก็เป็นหกร้อยทำไมนี่ เป็นหกร้อย หกร้อยก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ คำตอบก็หนึ่งร้อยยี่สิบหกร้อยหารห้าก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เอามาดูทำความเข้าใจเกี่ยวกับการหารสั้นหารยาวอีก เราจะหารสั้นให้เข้าใจก็ต้องหารยาวมันเข้าใจนะครับ หารสั้นเพื่ออะไร เพื่อเป็นการคิดในใจหาคำตอบนะครับ เท่านั้นเอง ความสำคัญมันอยู่ที่การหารยาวนี่ นะครับ ถ้าเราหารยาวเข้าใจเราเพียงแค่ดึงคำตอบเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหารห้านะครับห้า สองเป็นสิบ อ่า สิบสองลบสิบเหลือสองดึงสองลงมา เหลือสองดึงเจ็ดมาเพิ่มเป็นยี่สิบเจ็ด ห้าห้ายี่สิบห้า เศษสอง การหารสั้นก็คือเอาคำตอบมาเลยยี่สิบห้ามาเลยนะครับร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหารห้าก็เอาคำตอบมาเลยยี่สิบห้ามาเขียนเลยข้างล่างนี่ เศษเท่าไรเศษเศษสองใช่ไหมนี่ นะครับเศษสองอ่ะ การหารสั้นนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากต้องหารยาวมันเข้าใจแล้วก็เอาคำตอบมาเลย คำตอบมาเขียนข้างล่างเลยนะครับ ดูข้อต่อไป ยี่สิบแปดกิโลกรัมสามร้อยยี่สิบแปดกรัม หารด้วยสี่ หารด้วยกิโลกรัมซะก่อน ยี่สิบแปดหารสี่ได้เจ็ด สี่เจ็ดยี่สิบแปดเห็นไหมนี่ สามร้อยยี่สิบแปดหารสี่ก็ สี่แปดสามสิบสอง ถึงแปดลงมาสักแปดลงมาหารต่อสี่สองเป็นแปดได้แปดสิบสอง อ่าแปดสิบสองกรัม นะครับอันนี้หารหารสั้นทีนี้อ่าดูหารสั้น หารสั้นก็ดึงคำตอบมาเลยยี่สิบแปดหารสี่ก็ดึงคำตอบมาเขียนข้างล่างเลย อันนี้สามร้อยยี่สิบแปดหารสี่ก็ดึงคำตอบมาเลยมาเขียนลงข้างล่างเลยนะครับ ก็ตอบ ตอบก็เจ็ดกิโลกรัมแปดสิบสองกรัมเจ็ดกิโลกรัมแปดสิบสองกรัมนะครับ มาดูข้อนี้ นะครับ สามขีดกับอีกยี่สิบแปดกรัมหารด้วยสี่ สามขีดหารสี่หารได้ไหมหารไม่ได้นะครับนี่ ทำยังไง แล้วก็แปลงขีดตรงนี้มาเป็นกรัมเป็นสามร้อยหารแบบกรัมมันก็จะหารได้ จากจากสามขีดก็เป็นสามร้อยกรัมก็หารได้สามร้อยกรัมหารสี่ก็จะเท่ากับเจ็ดสิบห้าเห็นไหมนี่ สี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด นะครับ สิบลบแปดเหลือสองดึงศูนย์ลงมานะครับ สี่ห้ายี่สิบเห็นไหมนี่ นะครับ อันนี้ก็ หารกรัมทีนี้ยี่สิบแปดหารสี่ก็ได้เจ็ด นะครับ อ่าได้เจ็ดก็ บวกกันครับเจ็ดสิบห้ากรัมบวกด้วยเจ็ดก็เท่าแปดสิบสอง แปดสิบสองกรัม นะครับ ซึ่งหารตรงนี้นะ นะครับ ก็เท่าแปดสิบสองกรัม เออสามขีดยี่สิบแปดกรัมก็คือสามร้อยยี่สิบแปด สามขีดกับยี่สิบแปดกรัมก็คือสามร้อยยี่สิบแปดกรัมนั่นเองนะครับ นะละหาร เห็นไหมนี่หารด้วยสี่เหมือนกัน นะครับเราต้องมาแปลงให้เป็นกรัมซะก่อนจากขีดมันเป็นกรัมนะครับ เอามาดูข้อต่อไป เจ็ดสิบเอ็ดตัน เก้าร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลกรัมหารด้วยแปด นะครับ เจ็ดสิบเอ็ดหารด้วยแปดนะครับเท่ากับแปด แปด แปด หกสิบสี่เหลืออยู่เจ็ดตันเศษเจ็ดตันนะครับทำไงต่อทีนี้ เจ็ดตันเราก็ต้องมารวมกับกิโลกรัมเจ็ดตันก็คือ เจ็ดพัน กิโลกรัมหนึ่งตันก็หนึ่งกิโล หนึ่งพัน กิโลกรัมเท่ากับหนึ่งตันเจ็ดตันก็คือ เจ็ดพัน กิโลกรัม บวกด้วยเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับก็จะเป็น อ่า เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ หารกันลงมาหารด้วยแปดก็จะเท่าเก้าร้อยเก้าสิบเห็นไหมเก้าร้อยเก้าสิบหารยังไง แปด เก้า เจ็ดสิบสอง ลบกันลงมาเก้าลบ สองเหลือเจ็ดเห็นไหมนี่ ดึงสองมาเพิ่มเป็นเจ็ดสิบสอง แปดไรได้เจ็ดสิบสอง แปด เก้า เจ็ดสิบสอง หนึ่งชักลงมา มันน้อยกว่าแปดหารไม่ได้เป็นเศษเลยก็เติมศูนย์ข้างบนเป็นเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับเก้าร้อยเก้าสิบเศษหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้คำตอบว่าแปดตัน กับอีกเก้าร้อยเก้าสิบกิโลกรัมเศษอีกหนึ่งกิโลกรัม นะครับการหารตัวนี้ อ่าตัวนี้ที่นี่ ยี่สิบสี่กิโลกรัมเก้าขีดหารด้วยห้า หารกิโลกรัมก่อนนะครับยี่สิบสี่หารห้าได้ห้าสี่ยี่สิบ ห้าสี่ยี่สิบเศษสี่ เศษกิโลกรัมก็บวกกับขีดทีนี้ สี่กิโลกรัมเท่ากับสี่สิบขีด นะครับ ถ้าเรามารวมกับขีดแล้วก็แปลงขีดก็ สี่กิโลกรัมก็สี่สิบขีด สี่สิบขีดบวกเก้าเป็นสี่สิบเก้าขีด สิบเก้าขีดหารห้าเท่ากับ ห้าเก้าสี่สิบห้าเศษสี่นะครับ ก็คำตอบก็จะเป็น สี่กิโลกรัม เก้าขีด เศษอีกสี่ขีด นะครับ